เป็นไงบ้างคะวันนี้กับงาน grand opening เปิดตัวพรีเซนเตอร์แบรนด์เฟลลี่มี
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ อย่างเป็นทางการและกันกับแบรนด์เป็นที่มี ก็เป็นเกียรติมากที่ภูได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยว ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวของภูตัวแรกในชีวิตนี้ แล้วเป็นตัวเวย์โปรตีนที่ทางพี่เบียร์กับพี่แอมเนี่ยเขาได้เลือกให้ภูเป็นก็เป็นเกียรติแล้วก็อยากจะขอบคุณจริงๆ จะทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้ดีที่สุด
แล้วปกติเราทานอยู่แล้ว
ปกติทานอยู่แล้วครับ เพราะว่าแบบตอนออกกำลังกายเนี่ย ผมต้องแบบเรียกว่าอะไรอะต้องแบบเพิ่ม muscle mass ให้ตัวใหญ่ขึ้น ใช่ แล้วก็เตรียมไปรับบทอีกบทหนึ่งเป็นเด็กวัดอะไรเป็นทูบ <laughs> ใกล้จะเปิดกล้องแล้วเหมือนกัน
เราเพิ่มมาเยอะไหม muscle
เอาจริงน่าจะเพิ่มเป็นเรื่องของ น่าจะเหมาะกับตัวเฟลลี่มีพอดี เพราะไม่ได้ไปถึงเพิ่มแบบโอ้โหเป็นกล้ามปูอะไร ก็คือเป็นแบบคนที่หุ่นดีรูปร่างดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็เหมาะกับตัวนี่เลยโปรตีนใสที่เอาจริงเป็นแบบโปรตีนที่ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน กินเหมือนน้ำเปล่าแบบดูดขึ้นไปคือกลืนได้เลย แล้วรสชาตินี่คือเยี่ยมอร่อยเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
ถามแล้วคิดว่าทำไมแบรนด์เฟลลี่มีถึงเลือกเรา
จากที่ผมสอบถามมานะครับ ที่ผมสอบถามมาครั้งแรกเลย เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากไม่ได้อยากได้พรีเซนเตอร์ที่แบบเป็นแบบกล้ามปูที่จะไปแบบชี้นำไปทางนักกล้ามแบบตัวใหญ่อย่างเดียว พี่เบียร์เขาอยากได้เป็นเจาะกลุ่มเอ่อลูกค้าที่เป็นแนวออกกำลังกายแบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นแบบยูนิเซ็กซ์ใครก็กินได้ ซึ่งจะต้องการเพียงแค่การสุขภาพร่างกายดีหุ่นผอมเพรียว เอล เอส อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็ได้เลย เพราะมันแบบตอบโจทย์ทั้งเรื่องของรสชาติด้วย แล้วก็ความสะดวกสบาย แล้วก็ผมว่าไอ้รสชาตินี่คือสิ่งที่ดีที่สุด กินง่ายไปก่อน
เราก็ตรงเป๊ะทุกข้อเลย
ก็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 
เอล เอส
แล้วก็มาโชว์ซิกแพคนี่โอ้โห แล้วไปโชว์กันกลางห้างยูเนียนมอลล์คนเดินผ่านไปผ่านมา
โอเคมาพูดถึงกิจกรรมวันนี้กันดีกว่า
ครับผม
เห็นแบบว่าแอบมีแวบๆน้องชาลีมาช่วยขายของด้วย
อืม ตอนนี้กำลังชาลีกำลังแบบจริงจังเคร่งเครียดเดือดดาลเลยอืม
อ่า เรื่องเกี่ยวกับการฟิตหุ่นของเขา
ต้องฟิตหุ่นมาเพราะว่าเราต้องใช้กล้ามแล้วบอกเลยว่าคืนนี้ อี พี หก
อ่า
ชาลีต้องใช้กล้ามแขนสักนิดหน่อย เออ
ถ้าเห็นว่ามีเล่นกิจกรรมบนเวทีกับแฟนๆด้วย
ครับผมอุ้ยสนุกนะวันนี้
เป็นไงบ้าง
มีหลากหลายเกมมีทั้งแบบเกมแบบเดาเพลงมีแบบอื้อหือเพลงก็ฮาๆทั้งนั้นแล้วก็แบบดึงลูกปิงปองอะไรอย่างนี้ก็สนุกสนานกันครับ
เราได้เห็นน้องภู main dance เกิดขึ้นบนเวที
โอ้ dance ทุกที่ dance dance ไม่เป็นแต่ว่า dance ไปก่อนเราเราไปเรื่อยอยู่แล้ว
อ่ะ แล้วของตกยังไงคะของตก
ของต้องว่าเอ
เอ้อ
ยนี่ นี่ตกหายไปเลยนะหายไปหนีเลยนะ
หายเลยเหรออ่ะท้ายฝากแบรนด์หน่อยค่ะ ฝากงานวันนี้หน่อยครับ
ก็อยากจะฝากทางแบรนด์เฟรลี่มีนะครับเป็นโปรตีนมีให้เลือกทั้งแบบเอ่อ plant based นะครับกับเฟรลี่มี Dark Cocoa Plant Protein รสช็อกโกแลตแบบพรีเมียมอร่อยสุดๆ กินง่าย ไม่หนืดคอแน่นอน แล้วก็อิ่มท้อง ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นแบบ proud to present เลยกับตัวเฟรลี่มีเอ่อเฟรลี่มี Clear Protein Blue Bubble Gum ครับเป็นโปรตีนแบบใหม่เป็นแบบใส ซึ่งแบบละลายน้ำแล้วใสแบบ สีใสกริ้ง กินง่ายอร่อย อร่อยจริงๆ เมื่อกี้ผมกินแทนน้ำอยู่เลย แล้วก็โปรตีนครบถ้วน แน่นอนอร่อยเหมือนสมูทตี้แบบน้ำผลไม้แบบ gummy gummy อยากให้ลองทุกคน บอกเลยอร่อยจริง
พูดถึงผลงานเราบ้างก็เกินไปแล้วพูดถึงสิงสาลาตายที่เพิ่งไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณมาเป็นไงบ้างคะ
อืม ก็โหขลังมากกับวันที่ไหว้ท้าวเวสสุวรรณวันนั้น เห็นแฟนๆบอกว่าเขาไปรอกันตอนแรกนี่คือฝนแบบฝนตกลงมา แล้วพอพวกผมเนี่ยไปถึงปึ้มกำลังเริ่มงานคือแบบฝนหยุด มาตั้งแต่ก่อนถ่าย <laughs> เรียกได้ว่าฟ้าเปิดเป็นใจให้กับการบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ ที่วัดจุฬามณีครับ
เห็นมีบอกไหมว่าเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้ว
ใช่ตอน
ใกล้เปิดกล้องแล้วด้วย
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มไปประมาณ หลายครั้งนะครับ ประมาณ สามสี่ ครั้งที่แบบเงียบๆไปคือเนี่ยอยู่ห้องเวิร์กช็อปกันยาวๆเลย
แอบ spoil ได้ไหมว่าแบบเราเตรียมตัวยังไงไปบ้างก่อนเปิดกล้อง
โอ้โหอยากจะบอกจากใจจริงว่างานรอบนี้หนักกว่า PitBabe ทั้งสองซีซั่นกับตัวละครทูบคือ ท้าทายการแสดง มากๆแล้ว รู้สึกว่าอยากจะทำให้ผลงานนี้เนี่ยมันออกมาเป็นแบบ masterpiece ของตัวเองในเรื่องการแสดงที่จะออกมา พิสูจน์ตัวเอง ว่าเราเป็นนักแสดงจริงๆ
อืมก็ถือว่าตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมแล้วพร้อมเปิดกล้องแล้ว
ใช่เตรียมพร้อมโอ้โหมีพี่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 พาเวลพี่ไมเคิลพี่ท็อปอะไรพวกนั้นพี่ออโต้ด้วยอีกคนก็ พวกเขาจะเป็นแก๊งตำรวจกับแก๊งนิติเวชเขาก็จะไปแบบโอ้โหไปสถานีตำรวจไปแบบที่จริงไปแบบลองคุยนิติเวชก็ไปกันจริงๆ
อ่า
ผมเหลือคนเดียวตัวคนเดียวกลายเป็นเด็กวัด
อ่า
ซึ่งตอนนี้ล่าสุดล็อกคิวมาแล้ว ที่จะต้องไป
ไปนอนวัด
ไปแบบตีสี่ไปแบบเดินกับ เดินเดินกับเอ่อหลวงปู่หลวงพี่กลับไปเป็นเด็กวัดจริงๆก็ตื่นเต้นอยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ล่าสุดคือไปดูแบบวิถีชีวิตของแบบเด็กวัดว่าแบบเขาแบบใช้ชีวิตยังไงแบบตื่นนอนเท่านี้ช่วยแบบไปบิณฑบาตไปทำวัดเช้าอะไรต่างๆก็ น่าตื่นเต้นดูน่าตื่นเต้นอยู่ปกติไปแต่มูเตลูอันนี้ไปรับรู้ถึงชีวิตของเด็กวัดจริงๆก็ ยินดีจะไปรู้จักกับ เด็กๆทุกคนครับ
อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่สองที่ได้ร่วมงานกับพี่พาเวลแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นเรื่องที่สามแล้วกันเพราะว่ามี Pit Babe หนึ่งแล้ว Pit Babe สองเออนี่
อ่า
แต่ว่าอันนั้นอาจจะเรื่องเดียวกันอ่ะสาม
เรื่องที่สาม
แต่ว่าก็เป็นเรื่องอีกเรื่องที่พี่ปีเตอร์ก็เป็นผู้กำกับเหมือนเดิม ส่วนพี่พาเวลก็รอบนี้เปลี่ยนจากพี่เบฟนักซิ่งมาเป็น พี่สิงหาของเรา
เออ
นี่ซึ่งมาเป็นตำรวจ อุ้ยพี่เขาทำงานหนักเช่นเดียวกันเลย เพราะว่า บทสิงสาบทสิงหาเนี่ยของพี่เขาเป็นตำรวจที่แบบ เป็นคนนิ่งๆแล้วแบบเก็บอาการด้วยเอาจริงบุคลิกที่เป็น character ที่เป็นอาชีพมันมันก็จะมีแบบ เรียกได้เรียกว่าอะไรลักษณะพิเศษลักษณะเฉพาะแบบ เอกลักษณ์ของแต่ละอาชีพด้วยกันพี่เขาเลยต้องไปศึกษาการแบบเป็นตำรวจแบบนี่นี่นี่ก็คือพร้อมแน่นอน
เรื่องนี้เราเป็นพาเวล
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ กี่โมง
เป็นเป็นผู้พาเวล
เป็นภูพาเวลเหมือนเดิมตามนิยายนี่คือทูปสิงหา
อ่
อ๋อ
นี่
า
คือพาเวลมูไม่ได้เลย
ไม่ได้
พูดถึง Pit Babe กันบ้าง
ครับผม
กำลังเข้มข้นอยู่เหมือนกัน
กำลังเข้มข้นเลยบอกเลย
วันนี้ อีพีหกแล้ว
คืนนี้เอาจริง ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเนี่ยเป็นแบบ feel แบบออเดิร์ฟเป็นแบบให้เห็นน้ำจิ้มให้เห็นทางของแบบ
อ่า
Pit Babe แล้วกันต่อจากนี้ของจริง
อ่า
ทุกอย่างจะเริ่มจากการ ที่ชาลีเนี่ยเปิดเรื่องใน อี พี หกนี้
เออ
หลังจากนี้คือรู้เรื่อง
มีคำถามจากทางบ้านด้วย
ครับผม
ว่าเมื่อวานคุณ spoil ไว้ว่าวันนี้จะมีคนเจ็บ
วันนี้มีคนเจ็บตัวแน่นอนก็บอกเลยว่าซีนแรกนี่มีคนเจ็บก็นี่ไงเฟรนลี่มีเขาให้ผมกินก่อนที่จะเข้าซีนนะ
อ่า อ่า
แล้วคือแบบโอ้โหแขนแข็งแรงมาเลยนี่
คนเจ็บตัวนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เราใช่ไหม
อาจจะเป็นผมเนี่ย ไม่ไม่เจ็บตัวอยู่แล้วเพราะว่าชาลีกินเฟรนลี่มีแล้ว
เออแต่
นี่พร้อมสู้หมด
แต่ อี พี ที่แล้วมีแอบทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะไปเจอ
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
ตาตึงใจ โอ้โหหนักอึ้งแต่วันนี้เราจะมาเคลียร์กัน
อ่า
ต้องรอดูสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดนี่
วันนี้แฟนๆต้องเตรียมอะไรคะ ผ้าเช็ดน้ำตา
โอ้ยเตรียมหลายอย่าง เตรียมแบบ โอ้โหเตรียมเตรียมทำแผลให้วิลลี่ด้วยนะเออนี่เตรียมทำแผลให้ด้วยบอกเลยแล้วก็เตรียมทิชชู่ไว้เช็ดน้ำตาของแบบ น้องเบฟเขานะครับคุณแม่น้องเบฟทั้งหลายเออโอ้มัมหมี่ชาลีพากลับบ้านหมดแล้ววันนี้อืม
เอออ้าวแล้ววันนี้ชาลีจะไม่มีคนทำแผลให้แล้วใช่ไหม
ไม่มีใครทำแผลให้เพราะว่าวันนี้ กินเฟรนลี่มีแล้ว
ชาลีแข็งแกร่งเนอะ
แข็งแกร่งมากวันนี้
อ่า เราเห็นล่าสุดมีประกาศ photobook ออกมา
อืมวันนี้ขายวันสุดท้ายกับ photobook ก็เป็นครั้งแรกแล้วกันที่เราจะมีการขาย photobook เป็นภาพรวมเบื้องหลังทั้งหมดเกี่ยวกับในกองซีรีส์ภาพแต่ละภาพคือคุณภาพอัดแน่นอยู่ในหนังสือเล่มเดียวประมาณสองร้อยกว่าหน้าครับ มีรูปพวกเราทั้งแบบสิบสี่คนนี่สิบสี่ด้วยและใครได้ซื้อไปก็มีสิทธิ์ลุ้นรับที่เป็น lucky fan เข้าไป fansign ก็เป็นการ fansign ครั้งแรกกับพวกเราสิบสี่คน ซึ่งมีพี่เอสวรลิศนะครับกับป่าโทนี่เข้ามาไซน์กับเราด้วยคุณสามารถใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยกับเขาได้เลยเต็มที่นี่
คุยเนาะ
อาจจะเข้าห้องเย็นตรงนั้นแทนผมได้เออ
เออให้ทุกคนไปรับรู้ห้องเย็นด้วยกัน
ถูก
โอเคแล้วหลังจากที่เราได้ไปถ่ายมาแล้วรู้สึกอยากมี photobook เป็นของตัวเอง
เอาจริงมันเป็นเหมือน photobook มันก็เป็นเหมือนแบบหนังสือที่เก็บรวบรวมความทรงจำแล้วกันครับเพราะว่า หลังจากนี้คงไม่มี Pit Babe แล้วเป็น Pit Babe สองจบที่ตรงนี้ไม่มี Pit Babe สามแน่นอนเราก็อยากให้ทุกคนน่ะเก็บ memory เก็บรูปเรื่องราวดีๆไว้ด้วยกันแล้วกันครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะเปิดมันมาอีกกี่ปีมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีๆด้วยกันไปในตลอดกับ Pit Babe The Series ครับ
เมื่อคืน มีเฉลยหลังกำแพงเกิดขึ้น
เฉลย
ว้ายโอ้โห มีการแบบ นี่แหวกกำแพงออกมา
แม่ออกมา
เป็นไงบ้าง
เป็นไง
ไปเซอร์ไพรส์ครับก็ไปเซอร์ไพรส์พี่เซนกับเอ่อภูมิเรื่องเดียวผมอันนั้นก็ยินดีได้รู้จักกับภูมิแต่ว่าพี่เซนเหมือนเคยเจอกันบ้างผ่านๆบางทีก็ยินดีมากๆที่ได้ไปเป็นหลังกำแพงของ ทั้งสองคนนะครับเมื่อวานผมภูพาเวลไปแกล้งหลอกเขามา ไปยืนยืนซ้อนกันเป็นคนเดียวอย่างนี้ด้วยแล้วก็ไปร้องเพลงสลับกันตอบ
รู้สึกไงบ้างที่อยู่หลัง
เอาจริงสนุกนะสนุกอีกแบบหนึ่งคนละแบบว้า สนุกอีกแบบหนึ่งแบบต่างจากหน้ากำแพงที่เคยไปตอนนู้นเพราะว่าหน้ากำแพงเราจะแบบ เฮ้ยตื่นเต้นว่าแบบใครจะมานะแบบลองเดาต้องแบบคอยจับเสียงแบบคอยจับโกหกตรงนู้นด้วย มาหลังกำแพงคือ ปั่นเอาฮาอย่างเดียวคือมานี่คือ กะมาแกล้งกะมาหลอกลวน ก็คือแล้วแบบพี่ๆแบบ ผู้ช่วยกรรมการต่างๆก็คือจอยไปกับพวกเราหมด สนุกมากๆไปไปอีกได้นะครับ
อ่า
<laughs> ยินดีมากชอบมากแม่ผมก็ชอบดูด้วย
เออไปก็เป็นหน้ากำแพงรอบหนึ่ง
ได้สิยินดีเลย <laughs> เพราะว่าเพลงใหม่ก็กำลังจะออกนะจ๊ะนี่พร้อมไปได้อีกรอบ
เพลงพูดถึงเพลงก็ต้องพูดถึงคอนเสิร์ต Love Fest ที่จะไปพรุ่งนี้
อุ้ย ไม่ใช่พรุ่งนี้ด้วยวันนี้ผมจะพุ่งตรงไปเลยเนี่ยเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จนี้ผมพุ่งไปพัทยาต่อเลย
เฮ้ย พูดไปเลยใช่ไหม
ใช่เลยพุ่งไปเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องแบบไปแบบ sound check กันเราขึ้นกันแบบสิบสามคนครับ รอบนี้ก็มีหลายๆเพลงมาให้แฟนๆหายคิดถึง แล้วก็เหมือนเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตแบบเปิดร่วมกับ พี่ๆหลายๆคนโอ้โหศิลปินนี่คือแน่นมากพรุ่งนี้ มีทั้งแบบโอ้โหพี่เจฟ คนนี้แบบรางวัลเต็มไม้เต็มมืออยู่แล้ว เดอะทอยทำไทยเป็นโลเป็นโลโพลีแคทแน่นไปดูกันได้จ้ะสนุกแน่นอนคอนเสิร์ตฟรีพรุ่งนี้กับ Love Fest พัทยาครับ
อ่าแล้วเขาจะได้ฟังเพลงใหม่จากเราไหม
เมื่อกี้ร้องไปแล้วกับเพลงเอาอยู่แต่ว่าบนเวทีมันเหงาๆไปหน่อยร้องคนเดียวเพราะว่าเป็นเพลงคู่พรุ่งนี้ก็อาจจะได้ฟังเป็นแบบสองคน
อ่า
เออไม่รอฟังกันได้ กับเพลงเอาอยู่ซึ่งยังไม่ปล่อยเลยตอนนี้แต่ให้ฟังไปก่อน
อ่ะแล้วพอพูดถึง เอ็ม วี เราแอบ spoil ได้ไหมว่าจะปล่อยตอนไหน
เอ็ม วี เหรอ โอ้ ส่งสารต่อไปถึงพี่เอสพี่ชอตเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ยังพูดถึง เอ็ม วี เลยเอาเอา master ก่อน master ที่ยังยังไม่ปล่อยลงมาเลยกับ audio ธรรมดาก็อาจจะได้ฟังกันในเร็วๆนี้ก็ฝากติดตามด้วยกับเพลงเอาอยู่ของภูพาเวลนะครับก็เอาจริงเพลงที่ชอบมากๆนะเนื้อหามันแบบดีมากๆแล้วก็ ทุกอย่างคือเตรียมเตรียมแล้วคือเตรียมแบบหาท่าแบบเล่น challenge TikTok ละพร้อม
อันนี้ก็คือจะเป็น challenge กับเพลงใหม่ด้วย
แน่นอนกับเพลงเอาอยู่
แอบ spoil เล็กๆหน่อยๆนะ
ยังหาไม่ได้เลยท่าตอนนี้กำลังพยายามอยู่
โอเคถ้าถือว่าฝาก challenge ให้แฟนๆช่วยคิดท่าไหม
ได้ได้เลยครับกับเพลงเอาอยู่สามารถรับชมได้ตามงานอีเวนต์ก่อน <laughs> ซึ่งเคยร้องไปที่ first episode แล้วก็งานนี้นะครับเป็นลี่มีร้องไปแล้วเหมือนกันรวมถึงพรุ่งนี้ด้วยบอกเลยอาร์ Love Fest ไปดูกันได้มีเพลงเอาอยู่อีกหนึ่งรอบก่อนที่ทุกคนจะได้เห็นกับ master ตัวเพลงจริงก็ฝากคิดท่ารอด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
อ่าโอเคค่ะ
สุดท้ายให้น้องพูฝากงานผลงานแล้วก็ฝากแบรนด์หน่อยค่ะ
ได้ครับก่อนอื่นก็ฝากทางแบรนด์เฟลลี่มีก่อนนะครับที่ให้เกียรติภูกิตตินคนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกกับตัวโปรตีนทั้งตัว Dark Cocoa Plant Protein แล้วก็ตัวเอ่อ Clear Protein Blue Bubble Gum ครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนที่รักสุขภาพหรือว่าอยากจะมีร่างกายแข็งแรงหุ่นหุ่นดีก็สามารถไปลองชิมกันได้มีทั้งแบบ plant based แล้วก็ Clear Protein อร่อยแน่นอนรับกัน นอกจากนี้ก็มีผลงานต่างๆของภูซึ่งตอนนี้มี Pit Babe The Series สองนะครับ on air อยู่ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาสี่ทุ่มสิบห้าทุกวันศุกร์ครับแล้วก็ดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอ จี อี เว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นจ้าคืนนี้รอติดตามได้ อี พี หกและใครที่รอสิงสาลาตายนะครับ Goddess Bless You from Death ก็รอได้ตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปกำลังจะเปิดกล้องกันในเดือนหน้าแล้วได้ดูกันแน่นอนในเดือนตุลาคมนี้วันปล่อยผีไปเลยจ้ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย